สบายดีพี่น้อง สบายดียามเช้าพี่น้องเบิดสุผู้สุคน พบพ้อกับช่องแม่น้องเท็นพี่น้องเอ้ย น้ำท่วมบ้านน้องเมย์อีกแล้วจ้ะ เมื่อคืนฝนตกแฮงเนาะ เกิดเหตุบ่คาดคิด ยายบุกถึงบ้านพี่น้องเอ้ย โพดโพมื้อนี้ บุกฮอดเฮือนเฮามื้อนี้ <coughs> กำลังสิเอาเพิ่นไปส่งเนี่ย ฮะ ซบเซิน ให้หายเหนื่อยก่อน คลานอยู่แถวหน้าบ้านนะ เพิ่นมาฮ้านค้าเนาะ เดี๋ยวๆ ซบเซิน ซบจะเนียงจุย เฮาว่าให้หยุดก่อน ให้หายเมื่อยก่อน จ้า ให้นั่งเซาเมื่อยก่อนจั่งเมือ กุยเซิน กุยเซิน แปลว่าให้นั่งเซาเมื่อยก่อนจั่งเมือเนาะ โอเค โอเค โอเคค่ะ อย่าดื้อเด้อ <coughs> มาฮอดเฮือนเลย ฝนตกแฮงพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ ฮะ จ้า จ้า เพิ่นถามหาแม่น้อง ย่าน้องเท็นเนาะ ไปไหนว่าซั่น ไปเบิ่งงัว เบิ่งทางสิพาเมือเนี่ย <coughs> ทางจะพาเมือ พ่อน้องเท็นก็ไปส่งลูกด้วยนี่นะ งั้นรอให้พ่อน้องเท็นมาก่อนเนาะ <coughs> จั่งให้นั่งพักก่อน จั่งได้จะเมือ ได้เอ้ย เก่งมื้อนี้บุกฮอดเฮือน บ่อยากให้มาแล้วมันเปื้อน ย้านล้มย้านหยัง <coughs> จ้า น้ำตึกเจริญ บะตุ บะโมเด้อ เพราะว่าน้ำขึง น้ำบักหลาย บะโมเด้อ จ้า บะโตเด้ น้ำมันหลายเนาะ สิบ่หลายแน่น่ะ ขนาดบ้านน้องเมย์ยังท่วมเลยเนี่ย เบิ่งทางสิไปก่อนพี่น้องเอ้ย เบิ่งทางจะไปก่อนสิ <coughs> เต้า เดี๋ยวไปส่งยายพี่น้อง ค่อยๆ ย่างตอกๆ ไปก่อน ค่ะ ค่ะ เพิ่นอยากไปบ้านแล้วพี่น้องเอ้ย โอเค โอเค โอ้ย พี่น้องเอ้ย กำลังส่งยายเดี๋ยวนี้นะ ขอโทษขออภัยที่บ่ได้เห็นเฮาเนี่ย ถ่ายกล้องหน้าเนาะ จับ มา <coughs> ซื้อถ่านให้ยายถุงหนึ่ง จะรอดไหมสองยายหลาน เอาทางนี้ค่ะ <coughs> ผู้เฒ่าเนาะ เผื่อย่างสิฮอด ทางนี้ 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 จับหนูอยู่นี่แล้ว แขนหนูจับอยู่ จะถึงแล้วค่ะ <coughs> มา จะถึงบ้านยายแล้วท่านผู้ชมจ๋า โอ้ย จนหอบหนึ่งพู้น หลานสาวมาซีนปืนมาให้ <coughs> นกปะเตียแตะใหญ่น้องเอ้ย มือเศร้าหา ยุงกับพ่อยุงพี่น้องเอ้ย บุกป่ากล้วยนี่ โอ้ย เฮาถ่ายกล้องหน้าเด้อ สิฮอดบ้านยายแล้ว เหลือน้อยหนึ่งนี่ ฮอดแล้วนี่ ทั้งจูงแขนยายทั้งหิ้วถ่านเด้อนี่ ไปทำไมบนรถนี่ พักก่อน พี่น้อง เดี๋ยวเอาเพิ่นเข้าบ้านก่อนเด้อ โอ้ย พี่น้อง เพื่อสิมาฮอด พ่อน้องเทนมาแล้ว นี่ถ่านแล้วนี่
ต้องเดิน เดินมา จะเดินไปถึงบอก
เอาไว้ให้เรา บอกเรา
นี่นมอยู่ตู้ ถ้าไม่กินสาวตู้เดินถือไปตั้งแต่เช้า
ร่มผุบร่มภาพ หาก็มาจะส่งนักเรียนพ่อน้องเทนกะ
มาแล้ว
บอกแล้วว่าผู้ถ่านแล้วอยู่พุ่น
ลูกพยุงหน่อยเนาะเนอะ ลูกพยุงหน่อยเนาะ พยุง ตามเต้า
มาส่งฮอดเฮือนเรียบร้อยพี่น้องเอ้ย กลับเฮือนมาอยู่เฮ็ดอยู่เฮ็ดกินกับมัน
บ๊ายบาย บ๊ายบาย บ๊ายบายนะ
ขยุง
เออ จะติ้งมาโอ้ย ติ้งมาโอ้ย
เพิ่นให้ซื้ออันหมากระพูมาให้ โอเค
บ๊ายบายก่อน
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย บ๊ายบายกัน บ๊ายบาย
บอกถ่านแล้วนะพุ่นนะ
บอกแล้ว
โอเค ไปพี่น้อง เฮาละเมือก่อน
โอ้ย
บ๊ายบาย โอเค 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 แกติ้งมาอ้อย ฮะ กล้วยสุกเหรอ
ที่นี่ต้องหลายลูกแล้วนะ นั่นแหละ เอาไปส่งใกล้ๆก่อนดู
กล้วยยาย
ไอ้กระรอกกระแตน่ะ มันดื้อจะตาย ดูอ่ะ กินหมด ดูสิน่ะ ไอ้กลางสุกก็สุก ไอ้กินก็กิน
ป้าโถ
กระรอกมันกินหมด
กระรอกกินเบิดพี่น้องเอ้ย โอ้ย เพื่อสิมาส่งใน ได้ตั้งแต่หน้าบ้านนี่ตัวเล็กผู้ ย่างกองเกาะกองเกาะมาเซาอยู่เฮือนเฮาน้อยหนึ่งพี่น้องเอ้ย เออ เออ นี่ทางเพิ่นออกไปพี่น้องแล้วมันเปื้อนบ่หั่นนะ น้ำมันก็ลึกน้ำก็หลายเติบประมาณท่วมหลังตีนเฮาแหละ
เนี่ยแก่แล้วเริ่ม
โอ้ เมื่อกี้เพื่อสิได้ออกมาจากป่ากล้วยพอโรงเรียนมาอยู่ได้ไปส่งโรงเรียนเนาะ ไหนกล้วย
คือเริ่มแก่
กล้วยยาวนะ
อืม พอดีเลยถ้าขอกระต้มอ่ะ ใกล้ถึง
หอศาสตร์เหรอ
ใกล้ มีกี่วันนี้นี่
มื้อนี่ก็ หอข้าวประดับดินเนาะบ้านเฮา
นอนน้ำเริ่มมีแล้วไปหามา นอนกล้วย
โอ้ยพี่น้องเอ้ยโพดโพ
เริ่มออกครับ ตัวแล้ว
อันนี้ต้นอะไรนี่
ขาได้ทิ้งไม่รู้
ไอ้เกอร์มาเกอร์ มาเด้อ
มีอะไร ที่กินกับส้มตำไม่ใช่หรอกิน เลยหรือพี่ดม
นี่เฮาก็สิมาให้กับข้าวกับน้ำเรามาส่งมาแล้วแล้วก็ ค่ะบ่
เออที่กินกับส้มตำอ่ะเรียกอะไร
ขิง ใบอันนั้นใบ อิหยังวะ
เนี่ยอ่อนหอมด้วย
เบิ่ง โอ้ย ไผ่หวานไผ่ แม่นแล้ว พี่น้องสามารถนี้ก็เสลาพี่น้องฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็ขอบคุณทุกคอมเมนต์ทุกกำลังใจเนาะ
ด้วย
ให้พ่อน้องเทนแล้วก็ทีมงานมาลังสีเขียวพอกันใหม่คลิปหน้าสบายดีไปแล้ว
สวัสดีคร
ไปัแล้วค่ะ
บ